ถ้าคนที่คุณแต่งงานด้วย ไม่ได้มีแค่คนเดียวในร่างนั้นล่ะ ถ้าคุณพบว่าเจ้าสาวของคุณ คือหญิงที่ตายไปแล้วก่อนวันแต่งงาน เสียงหัวใจจะยังเต้นอยู่ไหม เมื่อคืนวันแห่งความรักกลับกลายเป็นคืนแห่งคำสาป เรื่องราวของสารวัตรหนุ่มที่แต่งงานกับหญิงสาวในฝัน แต่ต้องเผชิญกับความจริงสุดสยอง เมื่อเขารู้ว่าเจ้าสาวที่อยู่ข้างกายไม่ใช่คนที่เขาคิดว่าเธอคือ คนเป็น เตรียมตัวให้พร้อม เพราะทุกภาพถ่ายทุกคำสัญญาและทุกหยดน้ำตา จะนำคุณไปพบกับความลับที่ถูกซ่อนอยู่หลังคำว่าตลอดไป เสียงฝนกระทบหลังคาโรงพักเบาๆ กลิ่นกาแฟที่เย็นชืดคลุ้งอยู่บนโต๊ะทำงานของสารวัตรนนท์ชายหนุ่มวัย30ต้นๆมองภาพถ่ายในมือ ภาพงานแต่งของเขากับแพรพลอย เจ้าสาวในชุดไทยสีงาช้างยิ้มอ่อนหวานราวกับนางฟ้า แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกคือภาพหญิงอีกคนในกรอบเดียวกัน หญิงหน้าตาเหมือนแพรพลอยทุกอย่าง ยืนอยู่ด้านหลัง และมองกล้องตรงๆด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า นนท์ขมวดคิ้ว เสียงฟ้าผ่าดังขึ้น แสงแลบเข้ามาทางหน้าต่างทำให้เงาบนกำแพงไหววูบ เขาเริ่มระลึกถึงคืนวันแต่งงาน ในคืนนั้นแพรพลอยบอกว่าเธอมีพี่สาวฝาแฝดชื่อเพชรพันธ์แต่ไม่เคยเห็นตัวจริง เพราะอีกฝ่ายอยู่ต่างจังหวัด และไม่อยากให้ใครพูดถึง คืนนั้นเขาจำได้ดี ระหว่างพิธีมั่นเขาเห็นหญิงคนหนึ่งในชุดขาวเดินผ่านหลังเวที ใบหน้าซีดเซียวผมเปียกชุ่มราวเพิ่งลุยฝน แต่เมื่อหันไปอีกทีเธอกลับหายไป ตั้งแต่นั้นมา ทุกคืนที่เขากลับบ้านหลังเลิกงาน แพรพลอยมักนั่งรออยู่หน้ากระจก ผิวซีดจนเห็นเส้นเลือด และในบางครั้ง เสียงของเธอก็เย็นเยียบเหมือนลอยมาจากที่ไกล คืนหนึ่งนนท์สะดุ้งตื่นกลางดึก ข้างเตียงว่างเปล่า มีเพียงกลิ่นดอกลิลลี่ที่โชยเข้ามาในห้องกลิ่นของศพ เขาเดินตามกลิ่นนั้นไปจนถึงลานหน้าบ้าน เงาใครบางคนยืนอยู่ใต้ต้นลั่นทม ผมยาวเปียก ชุดเจ้าสาวสีขาวขุ่นเปรอะไปด้วยดินโคลน แพรพลอย เขาเรียกเสียงสั่น หญิงคนนั้นหันกลับมาช้าๆ ดวงตาเศร้าและว้าวอน แต่ไร้ประกายชีวิต เสียงลมหายใจของนนท์ติดขัด เขาถอยหลัง แต่แล้วเสียงแผ่วเบาดังขึ้นจากด้านหลังเขา เสียงที่คุ้นเคยเกินไป คุณจำพี่สาวฉันได้ไหมคะ เขาหันกลับไปอย่างช้าๆ หญิงอีกคนยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าเหมือนกันทุกประการ แต่รอยยิ้มของเธอ แปลกประหลาดจนเลือดในกายเขาเย็นเฉียบ ฝนเริ่มตกหนัก สองเงาในชุดเจ้าสาวค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ รอยเท้าที่เปียกชื้นบนพื้นเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นนท์พยายามหันหลังหนี แต่เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู เสียงแหบพร่าราวกับมาจากใต้ดิน คุณแต่งกับฉัน หรือแต่งกับศพกันแน่ หัวใจเขาเต้นแรง สายตาพร่ามัว และในวินาทีนั้น เขาเห็นภาพในกรอบรูปบนโต๊ะอีกครั้ง หญิงในชุดขาว คนที่ยืนอยู่หลังเจ้าสาวในวันนั้น คือคนเดียวกับที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาในตอนนี้ มือของนนท์สั่นเทา ภาพเบื้องหน้าพร่ามัวเพราะหยาดฝนและน้ำตา เสียงหัวใจเต้นดังราวจะทะลุอกออกมา หญิงในชุดเจ้าสาวทั้งสองก้าวเข้ามาใกล้ ผมยาวเปียกแนบแก้ม แสงฟ้าแลบเผยให้เห็นรอยดินเปื้อนตามใบหน้า รอยยิ้มที่เหมือนกันราวกระจกสะท้อน ฉันอยู่ที่นี่มาตลอดนะคะเสียงหนึ่งพูด คุณลืมฉันได้ยังไงอีกเสียงเอ่ยต่อทันที ราวกับทั้งสองพูดด้วยใจเดียวกัน นนท์ถอยจนหลังชนประตู มือไขว้คว้าหาลูกบิดแต่เย็นเยียบเหมือนเหล็กในห้องดับจิต เขาผลักสุดแรงแต่ประตูไม่ขยับแม้แต่น้อย แสงไฟในบ้านเริ่มกระพริบ เสียงคลื่นฟ้าร้องดังลั่นจนพื้นสั่น และในจังหวะนั้น หญิงทั้งคู่ค่อยๆหลอมรวมเป็นร่างเดียว รอยยิ้มของเธอบิดเบี้ยว แววตาเปลี่ยนจากเศร้าเป็นเยือกเย็น ริมฝีปากที่ซีดขาวขยับช้าๆ วันนั้น ฉันไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุ เสียงของเธอสั่นระรัวเหมือนลมพัดผ่านช่องไม้ มีคนผลักฉันลงน้ำ คนที่ฉันรักที่สุด นนท์ตัวแข็ง ลมหายใจติดขัด ภาพความทรงจำแวบเข้ามาคืนก่อนวันแต่งงาน เขาจำได้ เขาไปพบหญิงสาวอีกคนในชุดเดียวกับเจ้าสาว เขาเข้าใจผิดว่าเป็นแพรพลอย พวกเขามีปากเสียงกันกลางสะพาน และเธอลื่นตกลงไปในน้ำ เขานิ่ง หัวใจเขาเย็นวาบ เสียงหัวเราะของหญิงตรงหน้าเริ่มดังขึ้น หัวเราะเบาๆก่อนกลายเป็นเสียงแหลมกรีดอากาศ คุณจำได้แล้วสินะ เธอพูดพลางยกมือที่เย็นชืดแตะบนแก้มเขา ผิวของเธอเย็นเหมือนน้ำแข็ง จนเขารู้สึกเหมือนเลือดในกายหยุดไหล ฉันกลับมารับคำสัญญา เสียงของเธอเปลี่ยนเป็นกระซิบช้าๆ คุณบอกว่าจะอยู่กับฉัน ตลอดไป เงาในชุดเจ้าสาวเริ่มคลืบคลานเข้ามา พื้นไม้ส่งเสียงเอียดอาดใต้ฝ่าเท้าของเธอ กลิ่นอับของน้ำเน่า และดอกลั่นทมเริ่มอบอวลในอากาศ นนท์พยายามหลับตา แต่เมื่อเปิดออกอีกครั้ง เขาอยู่ในห้องแต่งงานเดิม ห้องที่เขาเคยจดทะเบียนกับแพรพลอย รอบตัวเต็มไปด้วยเสียงกระซิบแผ่วเบา เสียงหญิงสาวมากกว่าหนึ่งคน เสียงหัวเราะสลับเสียงร้องไห้ประสานกันจนไม่อาจแยกได้ว่าเป็นของใคร บนโต๊ะมีชุดทะเบียนสมรสเปียกชุ่ม ชื่อของเขาเขียนด้วยลายมือสั่นๆ แต่ชื่อเจ้าสาว ถูกขีดฆ่า แทนที่ด้วยอีกชื่อหนึ่ง เพชรพันธ์ มือเขาสั่น หมึกจากชื่อเริ่มไหลราวกับเลือดสด หยดสีแดงค่อยๆซึมผ่านกระดาษจนเป็นรอยนิ้วมือของใครบางคน เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นข้างหลัง นนท์เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ชัดเจน เขาหันกลับไปอย่างช้าๆ หญิงในชุดเจ้าสาวยืนอยู่ตรงนั้น ผมเปียกแนบแก้ม น้ำไหลหยดจากปลายคาง รอยยิ้มของเธออ่อนโยนเหมือนครั้งแรกที่เจอกัน ฉันรอคุณมานานแล้ว เธอก้าวเข้ามาใกล้ แสงไฟในห้องดับลงในทันที ความมืดปกคลุมทุกสิ่ง และสิ่งสุดท้ายที่นนท์สัมผัส คืออ้อมแขนที่เย็นเยียบ กับเสียงกระซิบเบาๆที่ข้างหู คราวนี้ เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป เสียงกระซิบของหญิงสาวยังคงดังก้องอยู่ในหูของนนท์ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของคนเป็น มันสั่นสะเทือนลึกลงไปในหัวใจ เหมือนเสียงจากใต้ผิวน้ำที่มีแรงดึงรั้งบางอย่างซ่อนอยู่ ร่างของเขาถูกโอบไว้แน่น กลิ่นน้ำเน่าแรงขึ้นเรื่อยๆ จนเขารู้สึกเหมือนถูกกลืนเข้าไปในบึงลึกมืดมิด ลมหายใจเริ่มขาดห่วง มือเขากระตุกพยายามผลักออก แต่สิ่งที่จับเขาไว้แน่นกลับเย็นเฉียบราวกับหิน ทันใดนั้นแสงสลัวจากหน้าต่างผ้าม่านส่องลอดเข้ามา ฝนหยุดตก แต่เสียงน้ำหยดจากเพดานยังคงดังเป็นจังหวะ แปะ แปะ เสียงนั้นดังตรงกับจังหวะหัวใจเขาที่เต้นรัวไม่เป็นจังหวะ นนท์ค่อยๆลืมตา เขาไม่ได้อยู่ในห้องของตัวเองอีกต่อไป รอบตัวคือห้องโถงไม้เก่า เพดานสูงมีรูปถ่ายแต่งงานมากมายแขวนอยู่บนผนัง ทุกกรอบมีใบหน้าของเขา แต่เจ้าสาวในแต่ละรูปไม่เหมือนกัน หญิงสาวหลายคนในชุดแต่งงานสีขาว ใบหน้าซีดเศร้าและดวงตาไร้แววชีวิต เสียงกรีดของเล็บข่วนไม้ดังขึ้นข้างหลัง นนท์หันขวับไป หญิงในชุดเจ้าสาวคนเดิมยืนอยู่ใต้กรอบรูป มือเธอชี้ไปยังภาพถ่ายหนึ่ง ดูสิ คุณจำได้ไหม เสียงของเธอสั่นแต่มั่นคง ภาพนี้คือวันสุดท้ายก่อนที่ฉันจะตาย เขาจ้องภาพนั้น ในภาพเขายืนยิ้มอยู่ข้างหญิงในชุดขาว แต่เบื้องหลังมีแม่น้ำกว้าง และในมุมของรูป มีเงาดำของอีกหญิงคนหนึ่งยืนอยู่ในน้ำ หัวใจของนนท์แทบหยุดเต้น เขาก้าวถอยหลัง แต่ทันใดนั้นพื้นไม้ใต้เท้าเริ่มยุบตัว เสียงแตกของไม้ดังลั่น แล้วร่างเขาก็ตกลงไปในความมืด น้ำเย็นเฉียบกระแทกร่าง เขาตะเกียกตะกายพยายามขึ้นฝั่ง แต่มีมือมากมายคว้าขาของเขาไว้ มือสีซีดๆนั้นเย็นเหมือนน้ำแข็ง นิ้วเรียวยาวลากผ่านผิวเขาทิ้งรอยช้ำคล้ำ เสียงหัวเราะของหญิงสาวก้องอยู่รอบตัว บางเสียงหัวเราะ บางเสียงร้องไห้ เสียงเหล่านั้นประสานกันจนกลายเป็นเสียงเดียว เสียงของความโศก นนท์อยู่กับเรานะ เสียงนั้นดังรอบด้าน หญิงในชุดเจ้าสาวปรากฏขึ้นจากผิวน้ำ ผมเธอลอยกระจายเหมือนเงาหมึกในน้ำ ตาเธอมืดสนิทแต่มีแสงวูบวาบลึกข้างในเหมือนเปลวไฟสีน้ำเงิน คุณเคยสัญญาไว้ เธอยกมือขึ้นลูบใบหน้าเขาช้าๆ คุณบอกว่าจะไม่ปล่อยฉันไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น นนท์พยายามร้อง แต่เสียงของเขาจมหายไปในน้ำ ปากเขาเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเหล็กและรสเค็มขม ภาพตรงหน้าเริ่มหมุนเขามองเห็นฝั่งไกลๆ บ้านไม้หลังเดิม มีแสงไฟจากหน้าต่าง และเงาของหญิงในชุดเจ้าสาวสองคนยืนรออยู่ตรงนั้น ทันใดนั้นร่างหนึ่งดึงเขาขึ้นจากน้ำ เขาสำลักอากาศหอบหายใจแรง เมื่อเงยหน้าขึ้นเขาเห็นแพรพลอย ใบหน้าเธอเต็มไปด้วยน้ำตา นนท์นี้เธอกระซิบ อย่ากลับไปที่บ้านนั้นอีก แต่ก่อนที่เขาจะถามอะไร เสียงดังจากเบื้องหลังทำให้เขาต้องหันไปมอง หญิงอีกคนในชุดเจ้าสาวกำลังเดินออกมาจากเงามืด ริมฝีปากยกยิ้มชาๆ แพรพลอย เสียงนั้นเอ่ยชื่อเบาๆ แต่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง เธอไม่มีสิทธิ์มายุ่งอีกต่อไป ทันใดนั้นอากาศรอบตัวเย็นจัด หมอกขาวลอยขึ้นจากพื้นน้ำ เสียงหัวเราะของหญิงในชุดเจ้าสาวอีกคนเริ่มดังลั่น เสียงนั้นก้องไปทั่วป่า จนแม้แต่ฝนที่ตกอยู่ก็เงียบลงราวกับกลัว นนท์รู้ทันทีว่าเขาไม่ได้เผชิญแค่คนตาย แต่กำลังอยู่ท่ามกลางคำสาปของความรัก คำสัญญาที่เขาไม่เคยรักษา และหญิงสาวที่ไม่ยอมให้ใครได้เขาไปอีกเลย เขาค่อยๆหันกลับไปมอง หญิงในชุดขาวค่อยๆยกมือขึ้น ในมือของเธอมีแหวนวงหนึ่ง แหวนเดียวกับที่เขาเคยสวมให้ในคืนวันแต่งงาน สวมให้ฉันอีกครั้งสิ ที่รัก เสียงนั้นอ่อนโยนแต่แฝงด้วยความหนาวเยือก เธอก้าวเข้ามาใกล้ ฝีเท้าแผ่วเบาแต่ทุกก้าวทำให้หัวใจเขาเต้นแรงขึ้น จนเลือดในกายแทบระเบิดออกมา ฝนเริ่มตกอีกครั้ง คราวนี้เป็นฝนกลิ่นดอกลั่นทม และในหยดฝนนั้น มีเงาของหญิงในชุดเจ้าสาวหลายคน ยืนมองเขาอยู่จากทุกทิศทาง นนท์ยืนนิ่งกลางสายฝน ร่างกายสั่นเทา สายตาจับจ้องไปที่หญิงในชุดเจ้าสาวที่กำลังก้าวเข้ามา เสียงรองเท้าของเธอกระทบพื้นดินชื้นช้าๆ แต่ละก้าวส่งเสียงแฉะดังชัดในความเงียบ แหวนในมือของเธอเปล่งแสงสีเงินวูบวาบ สะท้อนสายฟ้าที่แลบอยู่บนท้องฟ้ามืดครึม แสงนั้นแสบตาแต่กลับเย็นเยียบจนทะลุเข้าไปถึงกระดูก นนท์ถอยหลัง แต่ฝ่าเท้ากลับจมลงไปในโคลน ขยับไม่ได้ เหมือนพื้นดินกำลังดูดกลืนเขาไว้ทีละน้อย หญิงคนนั้นยกมือขึ้น สายตาของเธอเปล่งแสงสีน้ำเงินจางๆ คุณจำได้ไหมว่าครั้งสุดท้ายที่เราเจอกัน คุณพูดว่าอะไร น้ำเสียงของเธออ่อนโยนเกินจริง เหมือนคำรักที่ซ่อนพิษอยู่ในทุกถ้อยคำ นนท์พยายามขยับปากแต่พูดไม่ออก ลมหายใจหนักอึ้งในอก เสียงหัวใจดังรัวจนหูอื้อ หญิงสาวยิ้ม คุณบอกว่าจะไม่ทิ้งฉันแม้ตายก็จะอยู่ด้วยกัน เธอเอื้อมมือมาจับนิ้วเขา นิ้วที่เย็นเหมือนน้ำแข็งแต่นุ่มราวผ้าไหม สัมผัสนั้นทำให้เขารู้สึกเหมือนร่างถูกแช่ในบ่อเลือดเย็นจัด รอบตัวเริ่มเปลี่ยน หมอกหนาทึบลอยขึ้นจากพื้น เสียงฝนกลายเป็นเสียงน้ำซัด กลิ่นโคลนผสมกลิ่นเน่าแรงขึ้นทุกขณะ เมื่อหมอกจางลง เขาพบว่าตัวเองยืนอยู่ริมแม่น้ำสายเก่า แม่น้ำที่เขาเคยผลักหญิงสาวตกลงไปเมื่อหลายปีก่อน ผิวน้ำกระเพื่อมเบาๆ และมีฟองอากาศผุดขึ้นเรื่อยๆ ทีละฟอง ทีละฟอง จากนั้นมือขาวซีดคู่หนึ่งก็โผล่ขึ้นจากผิวน้ำ ตามมาด้วยเรือนผมดำยาวเปียกชุ่ม และดวงตาคู่หนึ่งที่เปิดกว้างอย่างบ้าคลั่ง เพชรพันธ์ชื่อหลุดออกจากปากนนท์โดยไม่ตั้งใจ หัวใจเขาเต้นแรงจนปวดร้าว ร่างของเธอค่อยๆโผล่พ้นน้ำ ชุดเจ้าสาวเปื้อนโคลนลากยาวตามพื้น น้ำไหลจากปลายผมเธอเป็นสาย หยดลงบนแหวนในมือ เสียงดังติ่ง ฉันรอวันนี้มานานมาก เสียงของเธอช้าแต่ชัด คุณจำได้ไหมคะว่าฉันตกลงไปเพราะใคร นนท์พยายามถอย แต่ขาเขาไม่ขยับ เหมือนร่างถูกตรึงไว้กับพื้น เธอก้าวเข้ามาอีก ทุกก้าวที่เหยียบพื้นทำให้เสียงน้ำดังขึ้นเรื่อยๆ แสงฟ้าแลบส่องให้เห็นว่าดวงตาของเธอเต็มไปด้วยเลือด วันนั้นคุณจับมือฉันไว้แน่น เธอพูดพลางหัวเราะเบาๆ แต่พอฉันขอให้ดึงขึ้น คุณกลับปล่อยมือ เสียงหัวเราะของเธอแผ่วเบาแต่เยือกเย็น มันแทรกเข้ามาในหัวจนเขาแทบคลั่ง ฉันตกลงไปในน้ำเย็น มืด และลึกมาก เธอยกมือขึ้นแตะอกของตัวเอง แต่หัวใจของฉันยังเต้น เพราะคำพูดของคุณ นนท์พยายามปฏิเสธ เสียงเขาสั่น ผมไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นอุบัติเหตุ หญิงคนนั้นหยุดยิ้ม เธอก้าวเข้ามาใกล้จนปลายจมูกเกือบชนกัน ลมหายใจของเธอเย็นเฉียบ อุบัติเหตุ หรือความกลัวที่จะถูกเปิดเผยกันแน่ เสียงสายฟ้าผ่าดังสนั่น แม่น้ำเบื้องหลังพลันเดือดพล่าน มีเงาของหญิงสาวหลายคนโผล่ขึ้นมาจากน้ำ ทุกคนสวมชุดเจ้าสาวสีขาวขุ่น ร่างของพวกเธอซีดเซียวดวงตาว่างเปล่า แต่ทุกคู่ตากลับมองตรงมาที่เขา พวกเรา รอคุณมานานมากแล้ว เสียงของพวกเธอประสานกัน เสียงนั้นก้องไปทั่วลุ่มน้ำ นนท์พยายามหันหนี แต่หญิงตรงหน้าจับคางเขาไว้แน่น แหวนในมือของเธอส่องแสงอีกครั้ง คืนนี้ คุณจะได้อยู่กับฉันเหมือนที่สัญญาไว้ เธอสวมแหวนลงบนนิ้วเขา ทันทีที่วงแหวนแตะผิว ร่างเขาสั่นสะท้าน เลือดในกายเริ่มเย็นลง หัวใจเต้นช้าลงทีละจังหวะ ทีละจังหวะ ภาพรอบตัวค่อยๆมืด เสียงฝนเปลี่ยนเป็นเสียงน้ำไหลในแม่น้ำ และในเงาน้ำนั้นเขาเห็นใบหน้าของตัวเอง ซีดเซียวดวงตาไร้ประกาย หญิงในชุดเจ้าสาวยิ้ม เธอกระซิบข้างหูเบาๆ ไม่ต้องกลัวนะ ที่รัก ตรงนี้ ไม่มีใครพรากคุณไปจากฉันได้อีกแล้ว ผิวน้ำค่อยๆปิดเหนือศีรษะเขา เสียงสุดท้ายที่เขาได้ยินคือเสียงหัวใจของหญิงสาว เต้นเป็นจังหวะเดียวกับของเขา ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบเข้าสู่ความมืดสนิท และที่ริมแม่น้ำในคืนนั้น เพียงแสงฟ้าแลบเท่านั้นที่เผยให้เห็น เจ้าสาวในชุดขาวยืนอยู่เพียงลำพัง ยิ้มอ่อนโยน ในมือของเธอมีภาพถ่ายงานแต่งงานใบใหม่ ภาพของสารวัตรนนท์และเพชรพันธ์พร้อมลายเซ็นสีเลือด ที่เพิ่งแห้งสนิทบนกระดาษ เช้าวันต่อมา หมอกหนาทึบคลุมทั่วหมู่บ้านริมน้ำ แสงแดดอ่อนพยายามลอดผ่านทิวไม้แต่กลับถูกกลืนด้วยความเย็นชื้น กลิ่นดอกลั่นทมลอยคลุ้งอยู่ทั่วอากาศ กลิ่นที่มักจะมาพร้อมกับข่าวร้าย สารวัตรนนท์หายตัวไปทั้งคืน เสียงชาวบ้านคนหนึ่งกระซิบกับเพื่อน ขณะกลุ่มตำรวจชุดค้นหากำลังเดินตรวจริมฝั่งน้ำ รองเท้าหนังสีดำคู่หนึ่งถูกพบใกล้ต้นลั่นทม ข้างๆนั้นมีรอยเท้าลึกอยู่ในโคลนสองคู่ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนขนลุกคือรอยเท้าคู่นั้น หันเข้าหากัน ราวกับเจ้าของร่างทั้งสองยืนสบตากันอยู่ก่อนจะหายไป หัวหน้าชุดค้นย่อตัวลงเก็บสิ่งหนึ่งขึ้นมา กระดาษเปียกแฉะที่พอคลี่ออกได้ คือทะเบียนสมรสที่เขียนด้วยหมึกแดงซีด ชื่อของเจ้าบ่าวนนท์สุวรรณ และชื่อเจ้าสาว เพชรพันธ์วัชรศรี เจ้าหน้าที่ทุกคนเงียบงัน สายลมพัดแรงจนต้นไม้สั่นไหว เสียงกระซิบแผ่วเบาออยมากับสายลมนั้น ไม่มีใครแน่ใจว่าเป็นแค่จินตนาการหรือไม่ ฉันบอกแล้วว่า เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ในบ่ายวันเดียวกัน หญิงสาวในชุดดำคนหนึ่งปรากฏตัวที่สถานีตำรวจ เธอคือแพรพลอย ใบหน้าเธอซีดเหมือนไม่ได้หลับมาหลายคืน ในมือเธอถือกล่องไม้เล็กๆ เธอพูดเสียงเบาขอพบสารวัตรนนท์ค่ะ เจ้าหน้าที่มองหน้ากัน ไม่มีใครกล้าพูด ก่อนที่หัวหน้าสถานีจะค่อยๆเดินเข้ามาหาเธอ คุณแพรพลอย สารวัตรนนท์เข้า เสียงเขาสั่น แต่ยังพูดไม่ทันจบ แพรพลอยก็ยื่นกล่องไม้นั้นให้ เขาจะกลับมาไม่ได้อีกแล้วค่ะ น้ำเสียงเธอเรียบแต่แฝงด้วยความเศร้าเย็นชา หัวหน้าสถานีรับกล่องไว้ด้วยมือสั่น เมื่อเปิดออก ข้างในคือแหวนทองเก่าที่มีรอยคราบน้ำติดอยู่ และกระดาษแผ่นหนึ่งที่เขียนด้วยลายมือคุ้นตา ฉันยอมอยู่ที่นี่กับเธอ ตลอดไป ลายเซ็นข้างใต้คือชื่อของสารวัตรนนท์ เจ้าหน้าที่ทุกคนมองหน้ากันอย่างเงียบงัน เพราะไม่มีใครเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนจำได้คือ คืนนั้นหลังจากฝนตกหนัก มีคนเห็นหญิงในชุดเจ้าสาวสีขาวยืนอยู่ที่หน้าสถานี ผมเธอเปียกแนบแก้ม ยิ้มบางๆแล้วเดินหายเข้าไปในสายหมอก หลายเดือนผ่านไป บ้านไม้ของนนท์ถูกปล่อยร้าง แต่ชาวบ้านที่ผ่านไปในยามค่ำคืนต่างพูดเหมือนกัน ว่ามักได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเพลงเบาๆจากในบ้าน เพลงนั้นเศร้า แต่ไพเราะจับใจ บางคืนแสงตะเกียงในบ้านจะส่องผ่านผ้าม่าน เงาของชายหญิงคู่หนึ่งมักปรากฏอยู่ตรงนั้น ยืนเคียงกัน ราวกับกำลังรำลึกถึงวันแต่งงานที่ไม่มีวันจบ จนกระทั่งคืนหนึ่ง พายุใหญ่ซัดเข้าหมู่บ้านอีกครั้ง เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น และบ้านไม้หลังนั้นก็ลุกเป็นไฟ เมื่อตำรวจเข้าไปหลังฝนซา พวกเขาพบเพียงซากไม้ไม่เกรียม และใต้เถ้าถ่านนั้น มีสิ่งหนึ่งที่ยังไม่ไหม้เลยแม้แต่นิดเดียว มันคือกรอบรูปแต่งงานเก่าๆ ภาพในนั้นไม่ใช่ภาพเดิมอีกต่อไป เจ้าบ่าวและเจ้าสาวยืนเคียงกัน แต่ทั้งสองต่างซีดขาวดวงตาปิดสนิทราวกำลังนิทรานิรันดร์เบื้องหลังพวกเขามีเงาหญิงอีกหลายคนในชุดเจ้าสาว ยืนเรียงราย รอยยิ้มของทุกคนเหมือนกัน และใต้ภาพถ่ายนั้นเขียนด้วยลายมือจางๆว่า ความรักไม่ตาย มันแค่รอวันที่อีกฝ่ายจะตามมาเท่านั้น ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ลำน้ำสายเก่าอีกเลย เพราะทุกครั้งที่ฝนตกและลมพัดกลิ่นลั่นทมมา มักจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา พร้อมเงาเจ้าสาวในชุดขาวที่ยืนอยู่ริมฝั่งน้ำ รอใครบางคน ที่เธอรักมากจนยอมตายเพื่อเขา และบางคนก็เชื่อว่า ในคืนที่ฟ้าแลบลงเหนือแม่น้ำ วิญญาณของสารวัตรนนท์ยังคงยืนอยู่ข้างเจ้าสาวคนนั้น จับมือกันแน่น พร้อมเสียงกระซิบเบาๆว่า ตลอดไป จริงๆ แล้วมันไม่ได้หมายถึงแค่ในชีวิตนี้ หลายปีผ่านไปหลังเหตุการณ์นั้น หมู่บ้านริมน้ำกลับมาสงบเหมือนเดิม แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยชื่อบ้านสารวัตรนนท์อีกเลย เพราะมันถูกปล่อยให้รกร้างกลืนหายไปกับหญ้าและเถาวัลย์ที่ขึ้นคลุม ในยามเช้าเด็กๆที่วิ่งเล่นแถวนั้นมักพูดตรงกันว่า บางครั้งจะเห็นหญิงสาวในชุดเจ้าสาวสีขาว ยืนอยู่ใต้ต้นลั่นทม เธอไม่เคยเคลื่อนไหว เพียงแต่ยืนมองไปยังลำน้ำเงียบๆ เหมือนกำลังรอใครบางคนกลับมา วันหนึ่งเจ้าหน้าที่คนใหม่ของสถานีตำรวจในอำเภอ ได้เดินผ่านจุดนั้นโดยบังเอิญ เขาพบกรอบรูปเก่าที่ฝังอยู่ในดิน เมื่อปัดฝุ่นออกก็เห็นภาพคู่บ่าวสาวซีดจาง แต่สิ่งที่แปลกคือ ในแสงอาทิตย์ที่สะท้อนผ่านกระจก ดวงตาของเจ้าสาวในภาพดูเหมือนจะขยับ ราวกับกำลังมองกลับมาที่เขา เขารีบวางรูปนั้นลงแล้วถอยออกมา แต่ก่อนจะหันหลังกลับ เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นข้างหู อย่าทิ้งฉัน เหมือนที่เขาทำ สายลมพัดกลิ่นดอกลั่นทมโชยมาอีกครั้ง บางสิ่งเย็นเฉียบแตะข้อมือเขาเพียงเสี้ยววินาที ก่อนทุกอย่างจะกลับสู่ความเงียบ หลังจากวันนั้น กรอบรูปหายไปจากที่เดิม เหลือไว้เพียงแหวนวงหนึ่งวางอยู่บนหินริมฝั่งน้ำ มันเป็นแหวนทองเก่าที่มีชื่อสลักไว้ด้านในว่า นนท์ไพ่หัวใจสีดำเพชรพัน และเมื่อแสงจันทร์สะท้อนผิวน้ำในคืนฝนพรำ บางคนบอกว่าเห็นเงาคู่หนึ่ง ยืนเคียงกันกลางลำน้ำ รอยยิ้มของพวกเขาอ่อนโยน เหมือนคนที่ได้กลับมาพบกันอีกครั้งหลังจากรอคอยชั่วนิรันดร์ เสียงเพลงเบาๆดังลอยมากับสายลม เพลงเดียวกับที่เคยเปิดในคืนแต่งงานคืนนั้น จบลงด้วยคำพูดสุดท้ายของหญิงสาว ในที่สุด เราก็อยู่ด้วยกันตลอดไปจริงๆ แสงจันทร์สะท้อนบนผืนน้ำสั่นระริก ก่อนความเงียบจะกลืนทุกสิ่งเข้าสู่ความมืด เหลือเพียงกลิ่นดอกลั่นทม ที่ยังคงหอมอยู่เสมอ แม้เวลาจะผ่านไปนานเท่าใดก็ตาม